พัตเบอร์ดี้ระยะแบบลายมันโอเคนะ คือลายมันนิ่งมากเว้ย ต้องตีตรงๆเลยอะแต่ว่ามัน สี่สิบเจ็ด ฟุตเลยนะอันนี้ สิบเจ็ด หลาได้อะสิบเจ็ด หลาทางขึ้นอีกโหลำบากชีวิตแล้ววัดก่อนนะ สรุปสกอร์เก้าหลุมแรกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ แต่ก็ไม่ถึงกับดีมาก มา มาเริ่มเก้าหลุมหลังครับผม พาสี่ นะครับ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยห้าสิบหลา โอเค เปิดมาไม่แย่ครับ ได้ สองร้อยสี่สิบ หลา
Fairway.
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หลาสูงห้าครับผม ระยะกินนิ่มอีกแล้วนะฮะ ว้าย ลูกเบี้ยว เบี้ยวมาก ถนนไหม โอ้โห ตีถนนนี่อ่าเกือบตกเขาแล้ว
Rough.
ช็อตสามขึ้นกรีนนะครับ ถ้าเป็นของจริงนี่ก็คือจะตียากหน่อยเพราะว่าจะต้องแบบเนินสูง เดี๋ยวไว้พี่หมอสร้างห้องใหม่ แล้วให้แบบมันมีพื้นเอียงด้วย อาจจะสนุกกว่านี้ฮะ เบรก เบรกสิ เบรก เบรก <laughs> ว่ามันกรีนไหลกันนะ
Green.
โอ้ย หกหลาเหรอ เอาละฮะ เจอกรีนยากอีกแล้ว เมื่อกี้ไหลลงใช่ไหม อันนี้มันกรีนขึ้นครับ แต่ว่าเทแบบ เทกระจาดจัดๆ มา <laughs>
Green.
เอ้ย กินยากมากทุกคน กินเนี้ย โบกี้ฮะ
Bogey.
มาเริ่มกันที่หลุมสิบเอ็ดครับ พาห้าครับ พาห้าดูจากหลุมแล้วค่อนข้างไกลก็ไม่ต้องหวังสองออนนะฮะ ตีชิวๆไป
Rough.
ก็ช็อตสองไม่ได้หวัง on นะครับ เพราะว่าติดอยู่ใน rough ด้วยนะฮะ แต่ว่ากตีเอาขำๆก็ได้ครับ ก็คือตีขึ้นไป แต่ว่าถ้าไม้เนี่ยตีแป๊กนะ ก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าไม่ได้กะให้มัน on อยู่แล้ว ตีตามเป็นตามกรรมครับ
Fairway.
ถือว่าไม่แย่ครับผม stroke สามพาห้านะครับ ขึ้นกรีนถ้าเกิด on ได้ก็ไปลุ้นเบอร์ดี้เอา short game แปดสิบหลา ถือว่าไม่ควรเก็บพลาดนะฮะ ฮึบ ไหลไป อีกนิดนึง โอ้โห
Green.
ไกลไปหน่อย พัตเบอร์ดี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้สนามค่อนข้างขึ้นทางชัน ต้องเผื่อแรงนิดนึง ยี่สิบสี่ ฟุต กะว่าตีสักประมาณ สามสิบห้า ฟุตก็ได้นะครับ แล้วเผื่อขวาด้วยนิดนึง อุ้ยเผื่อขวาเยอะเกินไป my god
Number one player to putting.
มาเก็บพาก็ได้ครับผม
Nice par.
เรียบร้อยครับ หลุมที่สองพาสี่ครับผม ว้าว ถือว่าออกดีครับค่อนข้างตรง เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลาครับผม
Fairway.
ต่อไป stroke สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองแต่สูงสิบสามถ้าออกแรงเหล็กเจ็ดหน่อยมันน่าจะถึงแหละแต่ปกติพี่หมอตีเหล็กเจ็ด carry หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไงแต่วันนี้คือจะออกแรงน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบมันควรต้องถึงถ้าไม่อู้เกินไปนะ
Rough.
ว้ายออกขวา เมื่อกี้ปิดหน้าไม้ไม่ทันนะฮะอันนี้เป็นความผิดพลาดของตัวเองนะฮะ
Fairway.
stroke สามก็เลยต้องมาชดใช้กรรมนะฮะยี่สิบสี่หลา ตกตุ๊บหยุดไม่หยุดด้วยโอ้โห โอเคสี่สี่หลาครับระยะหวังผลพัดได้เหลือที่สองฟุตครับผมระยะทำมาหากินได้นะฮะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสนามจริงเนี่ยก็คือเล็งซ้ายปากหลุมนั่นเองครับผม
Green.
เชี่ย
Green.
ขาดเฮ้ย ใช้บุญใช้กรรมนะฮะต๊อก
Bogey.
ผมสิบสามครับพาสามนะครับเราต้องมาแก้ตัวครับผมเหล็กเจ็ดครับคู่ใจ โอ้โหออกซ้าย เหลือยี่สิบห้าฟุตนะครับเอ้ยยี่สิบห้าหลาพูดผิดหลังๆเหมือนแรงเริ่มหมดครับผมเริ่มแบบตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Rough.
เฮ้ย ยี่สิบห้าฟุตครับเอ้ยยี่สิบห้าหลาพูดผิดแล้ว เออ
Green.
โอเค สามฟุตครับ เก็บพาครับ
Nice par.
โหส้มขาวส้มขาว สี่หลุมสุดท้ายครับ หลุมสิบสี่พาสี่ครับ จึ๊บ เออยังกลับมาแฟร์เวย์ว่ะ ไหลด้วยนิดนึง เค
Fairway.
โอเคช็อตสองขึ้น กรีนนะครับขอวางนิ่มๆขอให้ได้ขอให้โดน เงียบ ฮึบโอ้โห
Green.
เกือบสวย พัตเบอร์ดี้ครับผม เออ
Nice birdie.
เอากลับมาได้ครับนิดนึงครับผม ทุกคนเหลืออีกสี่หลุมอ่ะ เราจะไหวไหมพาห้าหลุมสุดท้ายของสนามนี้ครับผมเราต้องมาหวังผลกับพาห้านะฮะ โอ้โห โอ้โห
Rough.
คนเราก็ต้องมีวันแย่ๆของ driver บ้างนะครับเป็นธรรมดานะฮะ ครับช็อตสองครับมาชดเชยด้วยแฟร์เวย์นะครับได้เท่าไหร่เท่านั้นฮะ โอเคถือว่ายังสวยครับผม ไปตกตรงกลางแฟร์เวย์ไปเลยครับผม ร้อยสามสิบสาม
Fairway.
ร้อยสามสิบสองสิ ช็อตสามครับขึ้น on ในพาร์ให้ได้ครับร้อยสามสิบหลาเท่านั้น ซ้ายอีกแล้ววะ ซ้ายอีกแล้ว โอ้ กลับมาหน่อย กลับมานิดนึง ไหลเข้าไปไหลเข้าไป
Green.
โอ้โห on แบบนี้ลำบากแล้วเจ็ดหลาพัตเบอร์ดี้แบบลายน่าเกลียดอีกแล้วทุกคนเราเกลียดลายแบบนี้มากเลยไหลลงเนี่ย โอ้ย น้อยไปนิดนึง
Number one player to putting.
อดเบอร์ดี้เลย
Par chance.
อ่า
Nice par.
เสียผ้าครับ หลุมสิบหก
Number one player to swing.
ครับพาสี่ ขวาหลบเลย โอเค
Rough.
โอ้ยเหลือร้อยห้าสิบหลาครับผมร้อยห้าสิบหลาหลุมต่ำนะครับแต่แรงไม่ค่อยมีละขอใช้เป็นเหล็กเจ็ดเอาละกันนะครับ ถึงไหม ถึงไหม ถึงแหละ โอเคสี่หลาครับผมสี่หลานะครับ
Green.
โอเค
Nice birdie.
หลุมสิบเจ็ดครับพาสามแต่ว่ามีความน่าตื่นเต้นนะครับซูมไปที่ขวาบนนะครับบ่อน้ำครับบ่อเบ้อเร่อเลยฮะอันนี้ก็คือต้องตีให้ข้ามถ้าตีแป๊กนี่คือที่ทำมาทั้งหมดคือพังยับนะครับเลือกเป็นไฮบริดสี่ครับ โอ้โห
Apron.
พัตเบอร์ดี้ระยะแบบลายมันโอเคนะคือลายมันนิ่งมากเว้ยต้องตีตรงๆเลยอะแต่ว่ามันสี่สิบเจ็ดฟุตเลยนะนี่สิบเจ็ดหลาได้อะสิบเจ็ดหลาทางขึ้นอีกโอ้ลำบากชีวิตแล้วไว้ก่อนนะปกติพี่หมอจะเป็นคนยืนอย่างนี้เว้ยก็คือ ยืนเท่าหัวไหล่ถ้ายืนเท่าหัวไหล่นะจะอยู่ที่ หก เก้า สิบสอง สิบห้า ขยับออกหนึ่งลูกกอล์ฟออกไปถึงขอบหลังอันนี้คือยี่สิบของพี่หมอเองไปอีกหนึ่งลูกกอล์ฟ สามสิบ สี่สิบ ประมาณห้าสิบ ก็คือตรงนี้นี่คืออ้าขากว้างมานี้อันนี้คือไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแต่นี่คือเป็นวิธีพัตแบบของตัวเองเพราะว่าเราไม่เรียนกับโปรแต่เราก็หาวิธีกะระยะเองว่าขาประมาณเนี้ยมันควรจะพัตได้แรงเท่าไหร่กะพัตแรงให้ได้ห้าสิบนะนะครับเผื่อแรงไว้แล้วเรียบร้อยพี่หมอก็จะโค้งไปมองให้เห็นเนี่ยยกไม้พี่หมอเป็นคนยกไม้ลอยนะคือแบบจะไม่เหมือนที่เขาสอนแบบเออให้มันตรงๆอ่ะอันนี้ไม่รู้อย่าลอกเลียนแบบไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ารู้สึกว่าตีแล้วตัวเองเสถียรก็พอแล้ว แรงใกล้เคียงไหม
Green.
ฮ่าก็นั่นแหละครับก็คือถ้าเป็นสนามจริงอ่ะพี่หมอก็รู้สึกว่าถ้าช็อตไกลประมาณนี้นะตัวเองอ่ะสามารถหยอดไว้ลูกใกล้ๆหลุมได้แบบนี้เลยตอนไปตีที่สยามคันทรีคลับอ่ะอา green speed สิบสองก็เนี่ยได้ประมาณนี้เลยครับรู้สึกว่าการซ้อมห้องซิมอ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เหมือนสนามจริงหรอกเชื่อเหอะว่าจากที่ตัวเองซ้อมมาเยอะขนาดนี้ระยะพัตแม่งตรงเว้ยแต่แค่ลายอ่ะอาจจะแบบเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวามันต้องไปอ่านตามประสบการณ์จริงอันเนี้ยสิ่งเนี้ยห้องซิมอ่ะมันจะสอนเราไม่ได้เว้ยดังนั้นต้องไปออกสนามจริงเพื่ออ่านลายด้วยแต่ระยะค่อนข้างมั่นใจว่ามันให้น้ำหนักค่อนข้างตรงนะครับ
Nice par.
เสพาครับ เอ้ยหลุมสิบแปดแล้วโว้ยหลุมสุดท้ายแล้วทุกคน <sighs> ตอนนี้ลบหนึ่งอยู่เฮ้ยถ้าเกิดลบหนึ่งอยู่อ่ะแสดงว่าถ้าหลุมเนี้ยเราได้เบอร์ดี้อ่ะเราก็ได้เจ็ดสิบเป๊ะนี่หว่ามาต้องตั้งใจตีก่อนเขาบอกว่าถ้าตั้งใจส่วนใหญ่ผลจะเหี้ย <laughs> โห อันนี้ก็ตั้งใจเกิน เกิน เกินไปมากๆ
Rough.
บ้าบอสองร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วของจริงกูจะตียังไงวะเจ็ดสิบหลาสูงสิบเก้าถ้าเป็นของจริงแม่งก็คือปรับ โอ บี ไปละแต่นึกว่าโปรแกรมมันให้เราตีได้เดี๋ยวเราจะตีให้ดู เฮ้ย เชี่ยขึ้นได้ด้วยเว้ยเฮ้ย
Green.
ทุกคนมันขึ้นได้เว้ยสิบห้าฟุตหลุมสุดท้ายครับเพื่อความแม่นยำจริงๆแล้วเขาบอกว่าการพัตที่ดีก็คือต้องถอดถุงมือไม่หรอกไปออกรอบครั้งที่แล้วมาโดนสั่งให้ถอดถุงมือแต่ไม่คนไม่เข้าถอดเพราะซ้อมแบบใส่มาตลอดเนี่ยถอดดูซิว่ามันจะได้น้ำหนักจริงหรือเปล่ากดดัน โอเค
Nice birdie.
โอ้ จบแล้วครับจากสิบแปดหลุมนะครับใช้เวลาแบบรวดเร็วคือถ้าออกรอบคนเดียวอ่ะมันก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันไม่มีใครมาช่วยขัดแบบขั้นกลางไงคือเราก็หวดหวดตีหวดตีไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคถือว่ายังได้เจ็ดสิบอยู่แต่จริงๆแล้วคือสนามเนี้ยตอนที่ตอนที่ทำได้สกอร์มีดีกว่านี้นะอันนี้ก็มาอัดให้ทุกคนดูเพราะเป็นครั้งแรกที่เราลองใช้ตัวอัดสกรีนจออ่ะแล้วก็ตัดต่อไปด้วยดูไม่รู้ว่าคนดูอ่ะจะดูรู้เรื่องไหมแต่ว่าจะพยายามตัดให้ดีที่สุดละกันนะฮะบอกคนตัดต่อนะฮะอันนี้ <laughs> นะโอเคก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครสนใจจะมาลองออกรอบทีมของพี่หมอนะครับก็ติดต่อมาทางไลน์ของคลินิกก็ได้นะครับนี่ที่อยู่ข้างล่างเลยก็โทรมาถามก่อนปกติค่าใช้จ่ายอยู่ที่ชั่วโมงละหกร้อยถ้าเกิดตีสามชั่วโมงขึ้นไปก็จะลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราจะมีบริการเนี่ยกำลังทำอยู่ก็คือมีการอัดตัวหน้าจอให้ด้วยแล้วก็ในอนาคตจะเซตบริการสตรีมมิ่งให้สำหรับใครที่เป็นนักกอล์ฟอะแล้วอยากจะลอง live ลงช่องทางของตัวเองอะแล้วไม่มีอุปกรณ์หรือใดๆอะเดี๋ยวลองมาใช้ของพี่หมอดูได้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเฮ้ยเราสามารถ live streaming นั่งคุยนั่ง talk แล้วก็ตีกอล์ฟสดๆกันได้ด้วยอ่าโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไว้ครั้งหน้าอาจจะออกสนามใหม่ๆให้ดูที่มันยากขึ้น advance ขึ้นกว่านี้ครับผมไป่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ